One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้โกสุขคนเด้อจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกคนนะคะ วันนี้มีข่าวมาแจ้งหน่อยนึงนะคะเรื่อง การเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ ไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะได้ฉีดยาสองเข็มนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ไข้แตกไข้แตนเลยทีเดียวนะคะ สรุปแล้วก็คือ หลังจากรอเป็นอาทิตย์กว่าๆนะครับผลตรวจเลือดอะไรต่างๆก็ออกมาเนาะค่ะ เส้นเสียงอักเสบทอมซินนี่แหละค่ะเพราะว่ากลางคืนมาตัวตัวเป็นไข้ติดต่อกันมาแล้ว สี่ห้า วันแล้วค่ะ มันก็จะปวด โซนนี้ตลอด เฉพาะช่วงกลางคืนนะคะกลางวันก็ปกติแต่ทีนี้เมื่อวาน ไปฉีดยาเรียบร้อยแล้วค่ะสองเข็มทีเดียวทีนี้ ยามันแรงมั้งคะก็ยากลุ่มเมื่อคืนนี้ไข้แตกไข้แตนเลยทีเดียวทีนี้เราก็มาปวดตรงที่เรา ฉีดยาสองเข็มเนาะค่ะ เมื่อคืนโตโต้ก็นอนที่โซฟาข้างนอกนะคะเราก็กลัวแฟน นอนยากเผื่อเรา เป็นไข้หรือว่าหนาวมากอะไรมากนะคะกลัวกลัวว่ารบกวนเขานะคะเราก็เลยนอนที่โซฟาข้างนอกนี่ค่ะเพราะว่า อย่างวันนี้เมื่อเช้าแฟนก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งโตโต้ก็ตื่นเหมือนกันนะคะ แฟนก็รอเป็นเดือนๆแล้วค่ะเรื่องไปตรวจ ตามานะคะเมื่อเช้าก็เลยได้ไปโรงพยาบาล ผ่าตัดดวงตานะคะไปด้วยกันห่างจากเมืองที่โตโต้อยู่ประมาณ ยี่สิบกิโลเมตรนะคะก็เลยให้เพื่อนเขามาขับรถให้โตโต้ก็ขับไม่เป็นเนาะค่ะ แล้วเราก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนแฟนที่นั่นผลการผ่าตัดรวมๆแล้วก็ราวๆใช้เวลาราวๆ ชั่วโมงครึ่งนะคะ เราก็ต้องต้องไอ พยาบาลก็จะจูงเข้ามาส่งเราที่เรานั่งรอแต่โตโต้ไม่ได้นั่งรอแต่ก็ไปเดินรอบเมืองหน่อยนึงแต่มันหนาวมากนะคะ นั่นแหละค่ะเขาก็จูงมาส่งตอนนี้ก็ มีแต่ใช้ตาได้ข้างเดียวข้างหนึ่งปิดผ้าก๊อซไว้เนาะค่ะ เราก็มาป่วยซะพร้อมกันนะคะพี่น้องขาเป็นอะไรก็เป็นนะคะเดือนนี้เดือนเกิดนะคะ ข่าวดีข่าวร้ายมามารุมมาตุ้มกันนะคะอย่าตามฉันไปเดือนหน้าก็แล้วกันนะคะความเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะค่ะทุกคนค่ะ แล้วทีนี้สำหรับตัวโต้เองก็อาจจะงดเมาส์มอยหอยสังสักระยะหนึ่งนะคะอาจจะห้าถึงอาทิตย์หนึ่งนะคะหมอบอกว่าถ้า ห้ามใช้เสียงมากๆนะคะพี่น้องคะ ห้าม ใช้เสียงนานเกินไปแต่ก็จะมีคลิปอย่างอื่นนะคะเรื่อง ท่องเที่ยวเรื่องอะไรที่โตโต้ถ่ายไว้จะมาปะติดปะต่อกันให้ชมนะคะทุกคนค่ะ งดเมาท์มอยหอยสังสักห้าวันถึงหนึ่งอาทิตย์เด้อค่ะ ทีนี้ก็ต้องกินยานะคะไปเรื่อยๆสักอาทิตย์หนึ่งนู่นแหละค่ะทุกคนค่ะทุกอย่างที่จะ กลับมาปกติเนาะค่ะ เอาว่ากันไปสังขารหายใจอยู่แล้วก็สู้กันต่อไปเนาะค่ะ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเงินแสนเงินล้าน ก็ไม่อยากได้หรอกเด้อพี่น้องขาอยากให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเนาะค่ะ นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทางบ้านเราไม่ว่าจะเรื่องน้ำท่วมเอ่ยโรคระบาดเอ่ยอะไรเอ่ยประดังประดาเข้ามา ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ก็มีเรื่องแค่นี้แหละค่ะเรื่องสุขภาพเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยมาพูดให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนฟังนะคะยังไงก็ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมานะคะ ของดเมาส์มอยหอยสังนะคะระยะหนึ่งแล้วกันแต่ก็จะมีคลิป หลากหลายอย่างรอบๆเมืองที่โตโต้ถ่ายไว้มาลงให้กันดูนะคะค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายค่ะ